ดูกระแสตรุษจีนกันหน่อยครับท่านผู้ชมใกล้เข้ามาแล้วนะครับล่าสุดทางอธิบดีกรมการค้าภายในก็ลงพื้นที่ไปตรวจย่านสำคัญเลยก็คือเยาวราชนะครับท่านผู้ชมฮะที่ตลาดเก่าเยาวราชครับอธิบดีกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมก็ได้นำสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะไปสำรวจราคาสินค้าไหว้เจ้าเทศกาลตรุษจีนนะครับคาดการณ์นะครับว่าปีนี้จะมีคนไทยเชื้อสายจีนออกมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นมากกว่าปีก่อนด้วยครับก็เลยทำให้ปีนี้นะฮะหลังจากที่เดินสำรวจเนี่ยก็เห็นพ่อค้าแม่ค้าจัดเตรียมสต็อกสินค้ารองรับความต้องการไว้มากขึ้นด้วยจากการสำรวจสินค้าครับบางรายการเนี่ยก็มีปรับขึ้นแต่เล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ภาพรวมก็คือราคายังเท่าเดิมเนี่ยแหละครับสินค้าอาหารสดนะครับพวกหมูเนื้อแดงขายปลีกก็เฉลี่ยอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทหัวหมูต้มขนาดใหญ่อยู่ที่หัวละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับหมูชิ้นต้มเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมครับถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาถือว่าถูกลงด้วยนะครับไก่สดทั้งตัวครับตัวหนึ่งก็อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทก็ใกล้เคียงกันกับปีก่อนครับเป็ดครับไซส์ สองจุดเจ็ดถึงสาม กิโลกรัมเนี่ยตัวหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ นะครับถ้าเป็ดพะโล้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อตัวภาพรวมครับราคาสินค้าไหว้เจ้าตรุษจีนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับก็สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงเมื่อเทียบกับราคาจำหน่ายก่อนหน้านี้ครับ